ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่3ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปิดล้อมเต็มพิกัดกลายเป็นว่าไทยเราเป็นชาติแรกของโลกเลยครับที่ดัมเมาเขาเมรนิกระอักเจอทุนอีกแล้วเรียกว่าคราวนี้ถือว่าสุดขาดที่เพราะว่าหลักฐานคาตาลเหลือเกินซึ่งก็ยังรวมถึงชะตาขาดครับเนื่องจากกองทัพเราตอนนี้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อม100เปอร์เซ็นต์ และขามิเองก็ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิมอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่วิกฤตอย่างหนักหลังจากไทยเราคว่ำบาตรและแบนสินค้าอย่างต่อนเนื่องตอนนี้ก็เลยทําให้เศรษฐกิจกัมพูชาปัน่นป่วนมากๆแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนตลอดแนวชายแดนของไทยเราโดยเพิ่งจะมีการอัปเดตออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับเอาจริงๆผมก็รู้มาตั้งแต่เมื่อวานนะว่ามีเกิดเหตุตรวจพบทุนระเบิด บริเวณห้วยตามมรีใกล้กับพื้นที่บูมพะเขือเป็น1จุดซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เราเพิ่งเหยียบไปหมาดกับขาที่เจ็ของไทยเรานะครับเมื่อวานนี้ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีการแถลงออกมาครับจนถึงวันนี้เนี่ยทางกรับบัญชี่2ก็ได้มีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียงระเบิด ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ห้วยตามารีได้ทาการชี้แจงออกมาครับเมื่อวันที่2ธันวาคมเวลา14นาฬิกานัน้นเนี่ยบริเวณพื้นที่ห้วยตามมรีครับเป็นเส้นทางยุทธวิธ,ธีของไทยเราที่มีการสร้างใหม่เกิดขึ้นและก็เป็นจุดกลับรถหน้าฐานปฏิบัติการก็ได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดพีเมนทูของขมิญหนึ่งลูกนะครับก็เกิดการระเบิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวแล้วจากการตรวจสอบสภาพพื้นที่นะครับกลายเป็นว่าโชคดีมากๆที่ระเบิดที่ขมิมาวางนั้นเนี่ยมันระเบิดขึ้นเอง โดยก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมครับว่าจุดที่เราตรวจพบเนี่ยมันเป็นแนวทุ่นระเบิดเดิมที่ฝ่ายกัมพูชานั้นนําเอามาวางไว้ เพื่อที่จะชะลอการไล่ตามของไทยเราในห่วงที่มีการประทะก,กัน5วันที่ผ่านมาเพราะอย่างที่เราทราบกันในบริเวณตรงนั้นบริเวณน,นั้นนะครับเราเองก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฝ่ายเราที่เข้าควบคุมพื้นที่แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่5วันการประทะก,กันขึ้นมาเนี่ยเราก็มีการควบคุมพื้นที่ได้เพิ่มเติมแล้วจากการประเมินเบื้องต้นของแนวหน้าในบริที่นะครับ,รบก็บอกว่าเมื่อฝ่ายเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนี่ยมีการเปิดเส้นทางยุุททธธวิิีตััดดดถนนนขึ้มาเบง จึงอาจจะถูกรถจักรที่เข้าดําเนินการปรับเกี่ยดินเนี่ย ออกไปด้านข้างริมถนนแล้วเกิดการทับถมจากดินเอ่ยวัสดุดในการก่อสร้างเอ่ยแล้วเมื่อได้รับแรงกดมากๆที่อยู่ในระดับเพียงพอครับกลไกของทุ่นระเบิดพ m 2เนูีย่ยก็ทํางานทันทีโดยในระหว่างการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในบริเวณรอบนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเป็นฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่ได้บริเวณห้วยตามาเรียโดยหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นครับก็จะเห็นภาพเลยนะว่าอันตรายจริงๆกับทุ่นระเบิดของ,ของเขเมรคือมันเละไปหมดเลยแล้วเราก็ทําการจดบันทึกรายละเอียดที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนะครับรวมถึงประเมินสถานการณ์แนวโน้มว่าจะมีทุ่นระเบิดกระจายอยู่ในพื้นที่เพิ่มเติมหรือเปล่าพร้อมกับเตรียมประสานงานเนี่ยส่งมอบหลักฐานให้กับคณะเอ t ตรวจสอบเชิงลึกและจะทําข้อมูลด้านทุ่นระเบิดต่อไปอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวการระเบิดที่เสียงดังล่าสุดนะครับกับ้วยตามเรียเป็นจุด ซ้ำกันเลยนะถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบขึ้นมาอีกเนี่ยเหตุการณ์มันจะรุนแรงขึ้นมากกว่านี้มากนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรของขเขมนเนี่ยทำลายไทยเราไม่ได้แต่เราเองก็จะไปไว้ใจขเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่ามันยังมีอีกเยอะมากที่ขเขมนนามาวางไม่แน่นะอาจจะเป็นการวางใหม่ก็ได้เออนี่ไม่มีใครรู้จริงๆนะครับเพราะว่าทุ่นระเบิดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจังหวะรถเหยียบหรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะระเบิดไปแล้วหรือเปล่า แต่นี่มาระเบิดในห่วงที่เกลี่ยดินเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมาเองเรียกว่าเป็นอันตรายมากๆในบันี่คนรัพริดอนะครับตอนนี้ขมิ้นก็ยังยั่วยุรวมถึงได้เพิ่มจํานวนคนละตะเวนเนี่ยมากขึ้นด้วยจากเดิม5้าคนครับมารอบนี้10คนอัพได้สําหรับขมิ้นเอง10คนบวกบวกส่วนสถานการณ์เกี่ยวกับการเจราจานะครับทางกลาโหมไทยเราเนี่ย ก็จะมีการนัดคาเมนนะเข้ามาพูดคุยด้วยกันในช่วงต้นปีหน้าทางการประชุม JBC และก็ GBC เพื่อรองรับการปักหมุดชายแดน,นครับบริเวณบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วและเราเองก็จะมีการกำหนดแผนอพยพชาวกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่โดยทันทีซึงก็ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้กองทัพบ,บกของเราเนี่ยก็พร้อมรบ100%เหากว่าขเมนมีการละเมิดเนี่ยยังไงเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนโดยก็ยังยืนยันออกมานะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะเพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่าระดับนโยบายระดับแบบผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันโดยตลอดแต่กาลังพลของกัมพูชาที่อยู่หน้าแนวครับก็ยังมีการยั่วยุที่แบบไม่มุ่งสู่แนวทางสันติภาพเลยนะครับเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาด้วยอันนี้เป็นการรายงานออกมาเพิ่มเติมกับกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ก็ยังยืนยันนะว่าเขมในแนวหน้าครับยังมีการยั่วยุ ไม่มีการมุ่งสู่สันติภาพแต่อย่างใดโดยเฉพาะการขมโมยรูรถนหนามและก็วางทุนระเบิดที่ขเขมรยังทําอย่างต่อเนื่องเลยแต่ถึงอย่างไรครับเจอไม้ตายของไทยเราเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าไทยเราก็เป็นชาติแรกของโลกเลยถึงกับสื่อของญี่ปุ่นครับนิ k เค i a s เอเชียได้มีการออกมาบอกว่าไทยเตรียมที่จะยกระดับการต่อสู้กับกัมบูชาเนี่ยเกี่ยวกับการทูต เกี่ยวกับทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนที่เป็นพื้นที่พิพาทโดยการเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะผู้แทนตรวจสอบข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศหรือว่าออลตาว่าโดยก็จะเป็นคณะทํางานตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นกลางและก็เป็นสระมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วที่สําคัญอย่างที่ผมบอกครับเราเป็นชาติแรกของโลกนะและก็เป็นความพยายามของไทยเรา ในการสำรวจเส้นทางการทุกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมากอดเพราะสัญญาอัลตาว่านะครับมีการห้ามใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยตั้งแต่ปี1997เลยนะครับก็คือ2 6 27ปีที่แล้วแต่ว่าไทยเราโดนมา7ครั้งแล้วนะครับที่ต้องได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดของ,ของขเขมรก็ไม่แปลกใจที่เราจะเป็นชาติแรกของลูกที่ทาแบบนี้เพราะว่าชาติอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เจอกับขเขมรน,นะรเราไม่ได้อยู่กับขเขมรน,นะมีแต่ไทยเราเนี่ยนะครับขเขมรตามโตแย่ไม่เลิกแต่ขเขมรเองก็ยังหน้าด้านหน้าทนนะครับพอเราบอกว่าเฮ้ยจะไปตั้ง กรรมการตรวจสอบอัตาว่าและก็ให้ขมามมาชี้แจงกลายเป็นว่ากัมบูชาครับออกแถลงข่าวออกมาเหมือนกันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของไทยเราเลยกับสำนักข่าวนิคเคอเชียก็บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงนะครับเกิดจากการนําเสนอโดยฝ่ายเดียวขัดกับหลักความเป็นจริงซึ่งกรณีทางการของไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่นว่ากัมพูชาเป็นผู้วางทุนระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนและก็เรียกร้องให้ดําเนินการตามมาตรา8ของอนุสัญญาอัตาว่าโดยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนี่ย แค่นี้ค่ะเมนคือออกมาแถลงการแค่นี้นะครับบอกว่าที่เราสัมภาษณ์กับนิกิสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงครับกับคเมนเนี่ยเป็นความจริงมากกว่าแต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรนะส่วนเราเนี่ยหลักฐานเต็มมือแบบนี้ก็ยังจะมีการแยง้งยังจะมีการไม่ยอมรับความจริงอีกสําหรับคเมนโดยหลังจากนี้คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่กลาหมบอกแหละคเมนจะมีการย,ยั่วยุนะถึงแม้ว่าระดับบนระดับผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ตามแต่ก็ยังแบบย,ยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่อง บางทีเนี่ยเราก็เหนื่อยจะอดทนเหมือนกันกันกบฝั่งของคมป์เองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสรตมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ f s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพี่ว่าครบจบในที่เดียวแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เรากดดันได้ผลกดดันสําเร็จเหลือเกินก็คือตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มที่จะออกอาการทีละอย่างแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย ภาคสังหาริมทรัพย์ของคัมเนครับซุดต่อเนื่องหลังจากเปิดศึกกับไทยเราโดยสื่อของคัมเนครับถึงกับออกมาบอกว่าหลังจากที่เปิดศึกกับไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับอสังหาของคัมเนก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึง่งแต่พอมีเหตุปะญหาเกิดขึ้น กลายเป็นว่ากิจกรรมการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องมันก็เลยทำให้เกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชาเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึง่งและดูเหมือนว่าจะอยู่ในระดับตกต่ำซึ่งกว่าจะฟื้นคืนมาได้เนี่ยมีทางเดียวก็คือต้องให้ไทยเราเปิดด่านต้องคืนดีกับไทยเราเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกอย่างนะครับอันนี้เพียงแค่อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินนะแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็ดูเหมือนจะมีการประท้วงหือหาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นชาวนาเขมรเนี่ยมีการลงคล กับมันสำปะหลังเองก็ราคาตกต่ำไทยเราก็ถือว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่นะ50%กับตลาดมันสำปะหลังของขมรน,นอกจากนั้นครับแรงงานก่อสร้างขมรเนี่ยในเกาะกงก็ถึงกับรวมตัวกันประท้วงเนื่องจากในจ้างจีนครับติดค่าจ้างมานานนับ3เดือนไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีทําอะไรก็ไม่ได้นี่แหละครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทําได้ผลสําเร็จนะกับการปิดด่านปิดมายาวนานขนาดนี้เนี่ยขมิ้นก็มีสุดกันเยอะพอสมควรที่เราเห็นเลยหลกัหลกๆเนี่ยเป็นเรื่องของสินค้ากเกษตร ตอนเปิดด่านก็ส่งขายไทยเรานะครับแต่ว่าตอนนี้ขายไทยเราไม่ได้ไม่รู้จะขายให้ใครเหมือนกันพอไปเวียดนามเวียดนามก็กดราคาตกต่ําพอไปลาวลาวก็ไม่รับอีกกับการนําเข้าสินค้างานนี้ก็ต้องมาลุ้นเลยครับว่าใครจะแข่งปุ๊กกว่ากันผมเชื่อว่าไทายเรายืนหยัดได้นะถ้าเกิดไม่มีขมิเราก็ไม่จําเป็นต้องเดือดร้อนอะไรมากที่แน่ๆเนี่ยในปทก่อัที่ปีสอคงยังเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับและผมเองก็คิดว่า ขมรคงจะมีเล่เหลี่ยมอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแนวเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข,ข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ n f Streaming ความบันเทิงครบวงจร